ทุกคนครับ การตลาดที่คุณคาดไม่ถึงนะฮะวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องการตลาดบ้างนะครับใครเคยไปทานกาแฟที่ร้าน Starbucks บ้างครับนะฮะ ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าการตลาดของ Starbucks เนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องนะครับจริงๆมีมากกว่านี้แต่ผมอยากจะคุยแค่ 3 เรื่องนะฮะที่คุณเนี่ยจะคาดไม่ถึงแน่ๆนะฮะ เรื่องแรกนะครับผมอยากจะถามทุกคนก่อนนะครับนะแล้วมาคอมเมนต์กันเลยนะครับว่า เวลาเราเข้าไปซื้อนะฮะกาแฟนะฮะหรือเครื่องดื่มที่ร้าน Starbucks เนี่ยคิดว่าเขาเปิดเพลงอะไรครับช้อยแรกนะครับก็คือเปิดเพลงที่เรารู้จักดีนะฮะเพื่อที่จะได้แบบอินแล้วก็ร้องตามไปด้วยนะฮะอันที่สองก็คือไม่ได้เปิดเพลงอะไรเงียบๆนะครับแล้วอันที่3นะครับก็คือเปิดเพลงที่เราไม่รู้จัก นะฮะ ระหว่างนี้นะฮะลองคอมเมนต์ดูเลยครับนะฮะคิดว่าเขาเปิดเพลงอะไรครับเพลงที่เรารู้จักดีร้องตามได้หรือว่าไม่ได้เปิดเพลงอะไรเลย หรือว่าเปิดเพลงที่เราไม่รู้จัก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผมเฉลยเลยนะฮะคืออย่างนี้ครับคือทาง Starbucks เนี่ยนะครับเขาเคยทำวิจัยนะฮะเขาเคยทำ research เลยนะฮะทั้ง3แบบ ปรากฏว่าแบบที่เปิดเพลงที่คนรู้จัก นะครับ จะทำให้ยอดขายเนี่ยลดลงนะครับ 5% แปลกเนาะ ผมก็คิดว่าเป็นเพลงที่คนรู้จักเนี่ยคนน่าจะแบบได้ร้องตามนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขนะครับได้ฮัมเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ Starbucks ค้นพบว่าการที่คนมีความสุขนะครับ นะมีสารที่เขาเรียกว่าโดพามีนหลั่งนะฮะซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องสั่งเครื่องดื่มนะฮะหรือเบเกอรี่เขาก็มีความสุขนะนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขามียอดขายลดลงนะฮะ ทีนี้ถ้าไม่เปิดเพลงเลยล่ะบางทีมันก็ดูเงียบเหงาไปเนาะเพราะบางทีเนี่ย Starbucks เนี่ยนะครับเขามีจุดขายคือ The Third Place ก็คือเป็นสถานที่ที่3รองจากบ้านและที่ทำงานนั่นหมายถึงคนก็จะไปใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าเงียบๆสนิทเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกมันเหงาๆไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Starbucks ทำคือเขาเปิดเพลงที่คนไม่รู้จักครับ นะฮะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 9% นะฮะทำไมครับเพราะว่าพอเราฟังเพลงที่เราไม่รู้จักเนี่ย แต่เพลงนั้นเนี่ยเหมาะสมกับร้านกาแฟนะฮะร้านเครื่องดื่มเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเพลิดเพลิน แต่ความที่เขาไม่รู้จักเพลงนั้นนะฮะทำให้คนใช้บริการเนี่ยใช้เวลาที่อยู่ใน Starbucks เนี่ยสั้นลงนะและมีการ turnover มีคนเข้ามาซื้อใหม่นะครับเพิ่มขึ้นทำให้เขามียอดขายเพิ่มขึ้น 9% ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแปลกใจเนาะ ใครๆก็บอกว่าควรจะต้องเปิดเพลงที่คนรู้จักดีแต่ Starbucks กลับคิดตรงข้ามแล้วพิสูจน์จริงว่าทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องที่2นะครับทุกคนจำได้ใช่ไหมฮะเวลาเราไปสั่งกาแฟที่ร้าน Starbucks เนี่ยเขาจะถามชื่อเรานะฮะว่าชื่ออะไรคะแล้วเขาก็เขียนชื่อไว้ที่ แก้วกาแฟนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็น signature ของ Starbucks ก็ว่าได้ร้านกาแฟที่อื่นนะฮะผมก็ไม่เคยเห็นถามนะฮะ อย่างมากก็ให้เบอร์เราใช่ไหมว่าหมายเลขที่เท่าไหร่เป็นคิวที่เท่าไหร่แล้วเราก็เป็นคิวรอรับเครื่องดื่มของเราเท่านั้นเองนะฮะการที่ Starbucks เนี่ยเขาถามชื่อเรานะฮะส่วนใหญ่เราก็จะบอกชื่อเล่นนะฮะชื่อตั้มครับเงี้ยนะเขาก็จะเขียนชื่อตั้มไว้ในแก้วนะซึ่งพอเขาเขียนชื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็จะถามบอกไม่ทราบคุณตั้มรับเบเกอรี่เพิ่มไหมคะเพราะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นนะถ้าซื้อพร้อมกับเบเกอรี่เนี่ยจะได้รับส่วนลดอีก 20% เห็นไหมฮะ ทำให้คนขายกับคนซื้อเนี่ยรู้จักสนิทกันไปในทันทีเห็นไหมฮะพอเรียกคุณตั้มเห็นไหมฮะเพราะผมเพิ่งบอกชื่อเขาไปตะกี้นี้แล้วตอนที่ผมไปรับเครื่องดื่มเนี่ยแทนที่จะบอกว่าหมายเลข50เนี่ยใครก็ไม่รู้นะคุณตั้มเครื่องดื่มได้ราคาเนี่ยไหมเรารู้สึกดีไหมฮะ นะมนุษย์ทุกคนชอบให้คนเรียกชื่อผมก็แปลกใจนะว่าร้านกาแฟอื่นๆทำไมเขาไม่เขียนชื่อบ้าง แล้ว Starbucks เชื่อไหมครับบางครั้งเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเขียนผิดนะ <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะเขาเขียนคุณอ้ำนะ <laughs> พอเขาเรียกคุณอ้ำนะฮะผมก็รับแก้วกาแฟมาแล้วผมดูแล้วมันเป็นชาเขียวที่ผมสั่งนะฮะผมก็เอามานะแล้วผมก็ถ่ายเซลฟี่ว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะอะไรเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมครับว่าบางทีมันเป็นการตลาดแอบแฝงที่ทำให้เราเนี่ยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับโฆษณาให้ Starbucks โดยที่เขาไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยนะเพราะอะไรเพราะเราเซลฟี่แล้วเราก็โชว์แก้ว Starbucks เห็นไหมฮะเห็นไหมครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจคิดไม่ถึง แล้วเรื่องที่3นี่นะครับก็คือเป็นเรื่องของขนาดแก้ว ร้านกาแฟทั่วไปนี่นะครับก็จะเป็นแก้วแบบเล็กกลางใหญ่หรือ S M L ถูกไหมฮะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นแต่ของ Starbucks เนี่ยเขาไม่เรียกแบบนั้น แก้วเล็กเนี่ยนะเขาเรียก tall แก้วกลางเนี่ยเขาเรียก grande นะฮะแก้วใหญ่เนี่ยเขาเรียก venti นะฮะ ซึ่งเรียกยากอะ <laughs> นะบางทีผมเวลาผมไปสั่งเนี่ยผมก็เรียกแก้วกลาง แต่การที่มีชื่อเรียกยากๆแบบนี้เนี่ยทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่เยอะ เอาอย่างนี้แล้วกันสมมติว่าเราไปสั่ง กาแฟนะฮะสักร้านหนึ่งถ้าเราสั่งแก้วกลาง แล้วคนขายบอกว่าเพิ่มอีก10บาทได้แก้วใหญ่เนี่ยไอ้คำว่าใหญ่เนี่ยนะมันทำให้สมองเราคิดว่าเราจะกินหมดไหม นะฮะ ไม่เอาละกันเอาแก้วกลางนี่แหละเห็นไหมฮะ คือคำว่าใหญ่เนี่ยมันจะทำให้คนมีความรู้สึกถึงจำนวนที่มากแล้วบางทีเราคิดว่าเราจะทานหมดไหมเห็นไหมฮะแต่ Starbucks เขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่าแก้วใหญ่เนี่ยเขาใช้คำว่าเวนตินะฮะพอใช้คำว่าเวนติเนี่ยสมองเราไม่รับรู้ครับกับคำว่าใหญ่ นะฮะแล้วบางทีก็เพิ่มแค่10 บาทก็ได้แก้วใหญ่แล้วเราก็แบบเอาโอเคโอเคเนี่ยฮะมันเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้สมองเราไม่รับรู้กับคำว่าใหญ่ นะซึ่งบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหการตลาดนี่แบบมันเหนือเมฆมากๆเลยนะฮะแล้วสุดท้ายเชื่อไหมครับว่ามูลค่าการขายจากแก้วกลางและเพิ่มเป็นแก้วใหญ่จาก Grande เนี่ยนะฮะเป็น Venti เนี่ยทำให้ Starbucks เนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 15% ต่อปี เห็นไหมครับว่าเขาไม่ต้องขายลูกค้าเพิ่มขึ้นเลยเขาก็มียอดขายเพิ่มขึ้นผมฝากไว้นะครับสำหรับการตลาดที่คุณคาดไม่ถึงเรื่องแบบนี้ลองเอาไปปรับใช้นะฮะกับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะร้านอาหารหรือคาเฟ่นะฮะผมเชื่อว่ามันจะได้ผลนะทำให้ยอดขายคุณเพิ่มขึ้นใครที่มีความเห็นเรื่องนี้นะครับเรื่องการตลาดที่คุณคาดไม่ถึงหรือคุณมีการตลาดอื่นๆที่คุณคิดว่าอยากจะมาแชร์นะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ